สวัสดีครับ ได้เวลา landing กันแล้วนะครับผม ตั้งแต่เล่นหวยมาเนี่ย โอ้ยซื้อลอตเตอรี่มาเนี่ยไม่เคยเห็นโคตรพ่อโคตรแม่อั้นเยอะที่สุดเลยนะ เพราะฉะนั้น <laughs> นี่กว่าจะได้ทำคลิปนั้นเนี่ย โอ้โห ดูโคตรพ่อโคตรแม่อั้นครับ อืมเนาะเอามาดูกันเลยครับ ว่าจะซื้อหรือจะเล่นต่อกันไปดีนะอ่ะที่เราใบ้เอาไว้นะครับ เราใบ้เอาไว้เมื่อคราวที่แล้วนะ เราใบ้สองแปดห้ากับหนึ่งห้านะ ตามที่เราได้ดูกันในฉบับรู้ก่อนแวะแผงก่อนไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าในปีที่แล้วออก เก้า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  เจ็ดเก้าแปด ถูกไหมครับ ทวนกันนิดนึงนะ งวดนี้มันก็ต้องมี สองศูนย์ห้า หนึ่งสามเก้า อยู่แถวๆเนี้ยนะครับ ก็คือตัวที่อยู่ในตัวเนี้ยนะ ส่วนใหญ่ตัวที่อยู่ในดาวจรเนี่ย ส่วนใหญ่จะออกจับคู่ให้ถูกเท่านั้นเอง แล้วก็พอวางนะวางออกมาก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกด้วยสักตัวสองตัวอะไรประมาณนี้หาตัวให้ถูกมันเยอะเกินไปนะครับ ทีนี้ <laughs> อย่างที่บอกครับว่าโคตรพ่อโคตรแม่จริงๆครับตอนนี้อ่ะมาดูกันครับว่า โอ้โหอะไรดี โอ๊ยคิดไม่ออก อ่ะ นี่เมื่อเช้านะครับ จุดธูปแล้วคนในเพจผมได้เห็นแล้วนะว่า ปู่พญานาคนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้อ่านะครับ ก็จะเห็นเป็น เจ็ดได้ไหมแปดได้ไหมสามได้ไหมเนาะเจ็ดแปดสามได้ไหมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อะไรอีกครับ แล้วก็ เมื่อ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 ตะกี้นี้เองลองจับไพ่นะครับ ได้ออกมาเป็น เก้า สอง แล้วก็ P นะครับ เอ้ย ได้อะไรนะ เจ็ด สอง P นะครับ เจ็ด สอง P นะครับ ทีนี้เรามาดูโคตรพ่อโคตรแม่อั้นกันนะครับ เอาเจ้าแรกเลยนะครับ เจ้าที่แบบว่าสะบึมหึมกุ้ยนะครับ นี่เลยนะ ก็ เราเป็นคลิปที่แบบว่ารวบรวมตัวเลขนะ เพราะฉะนั้นอ้างอิงได้นะ ไม่มีการฟ้องร้องนะ โอเคนะ เพราะว่าตรงนี้นะเขาอั้นมาเจ้ามือเขาอั้นมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าเลขของแม่นางคนนี้นะครับ ไม่ถูกมาสองงวดแล้วนะ อ่างวดนี้เอาใหม่นะสองเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด สองเก้าเก้าสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เมื่อกี้เพิ่งจุดได้เจ็ดสองไว้ทำไงดีวะ <laughs> ไม่เป็นไร มาข้างล่าง แปดหนึ่งสอง หกสี่เก้า มาจากไหนวะ เออ ไม่รู้ แปดเก้าเก้าแปด สี่เก้าเก้าสี่ อารมณ์เสีย <laughs> ไปนับเอาเองนะครับ กี่ตัว เอาไม่พอจ้า พออีกสักแป๊บหนึ่ง มามาอีกจ้า เออ บอกว่าโคตรพ่อโคตรแม่อั้นกันขนาดนี้ อย่าเล่นเลยดีไหมครับ เออ นะ มาจุดธูปกลางคืนเพิ่มเข้าไปอีกนะ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคูณสาม หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วมีอีกเจ้าหนึ่งที่เขาบอกว่ามาแรงแซงทางโค้งนะครับก็คือเลขเลขของคนนี้ใช่ไหมครับเจนุกใช่ไหมอันนี้ก็ขอเอ่ยชื่อเนาะเพราะว่าเป็นการรวบรวมสถิตินะครับต่อเอ่อฟ้องร้องอะไรไม่ได้นะครับฟ้องร้องอะไรทางเพจนี้ไม่ได้เพราะนี่คือการรวบรวมสถิติว่าเราจะไปทางไหนดีเนาะอ่ะแล้วมีสายด่วนวงใน <laughs> มาอีกโอ้แล้วสุดท้ายก็อั้น <laughs> เอาดิสี่ศูนย์หก เจ็ดศูนย์สาม สองสามเก้าเฮ้ยชนกับของเราบ้างว่าวะสามห้าหนึ่งเนาะแปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งสามโอ้ ไม้กอดไม้กอดแล้วถ้ารู้แล้วอย่างเงี้ยเราจะทำไงดี ถ้าเธอรู้แล้วเธอจะเสือกหรือบอ บอเจ้าเลอบ่ได้ <laughs> กูจะบ้าตาย <laughs> บ้าเลยอ่ะคือจะซื้ออะไรดีอ่ะ <laughs> ตั้งแต่ทำมานี่แบบเฮ้ยมันนับวันมันยิ่งอั้นเยอะขนาดนี้อั้นไปเรื่อยๆแล้วคือแบบเจ้าไหนดังก็อั้นหมดอ่ะใช่ป่ะ <laughs> เอา ผมให้แค่นี้แล้วกัน เจ็ดแปดสาม หนึ่งเจ็ดสามสองนะครับคือการให้เยอะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าเยอะจริงป่ะมันก็ถูกเยอะจริงป่ะ เออแต่ถ้า <laughs> อ่ะให้แค่เนี้ยพอละถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ต้องถูกเนาะก็ไม่ต้องเล่นแค่นั้นแหละนะครับหนึ่งเจ็ดมาจากความฝันครับผมฝันว่าคนเนี้ยเขาหยิบ จุดธูปได้เลขนี้นะผมคุยในเพจแล้วว่าวันนั้นเนี่ยผมฝันว่าเนี่ยเขาจุดธูปได้เลขนี้นะครับเสร็จแล้วเออ อีกวันหนึ่งก็มาฝันว่า อะไรนะเออนั่นแหละที่เล่าให้ฟังอ่ะนู่นนี่นั่นแล้วก็บอกว่าไป แรลลี่มาเสร็จแล้วก็ไปเจอเหตุการณ์เก่าแล้วก็มามีดึงฉลากด้วยก็ดึงออกมาได้สามแล้วดึงขาดสามกับสองขาดจากกันนะครับแต่นี้สองสามมันออกไปแล้วเนาะแต่ สามสองจะเอากลับมาออกอีกได้ไหมเออนะส่วนเจ็ดสาม เจ็ดแปดหกก็มาจากเนี้ยเจ็ดแปดสามนะครับเจ็ดแปดสามเอาตรงๆไปเลยจบนะครับส่วนตรงนี้ก็ยังตามอยู่นะยังตามแต่ทีนี้พอกลับไปดูมีไหมอะ เราให้เยอะเกินไปปะวะ <laughs> คือเห็นแล้วแบบว่าปวดหัวจะให้สองเจ็ดที่เมื่อกี้ไพ่เพิ่งออกมาก็เป็นเจ็ดสอง พี ใช่ป่ะก็เป็นเจ็ดสามไปแล้วกันเนี่ยเจ็ดสามไปแล้วกันเออเนาะประมาณนี้หรือจริงๆแล้วตัวเนี้ยเห็นตัวนี้ป่ะสาม ตรงนี้สอง นะครับเจ็ดสามสองเนาะตรงนี้ก็สามสองเพราะนั้นซื้อสามสองสองตัวนะครับเพราะนั้นเดี๋ยว recommend ไปเลยละกันเพราะว่าอะไรดีอะ ไม่รู้อะไรเหมือนกันตอนนี้ไม่รู้แล้วชีวิตนะโอ้โหโคตรเยอะเลยใบอะไรกันเยอะแยะกันมากมายวะนะเพราะนั้นตรงนี้เหมือนเป็นเลขสามใช่ป่ะเหมือนตรงนี้เป็นเลขสามนะอ่ะเอาขึ้นมาหน่อยตรงนี้เหมือนเป็นเลขสามตรงนี้เหมือนเป็นเลขสองนะครับตัวนี้ก็เลขเจ็ดอยู่แล้วนะครับถ้าดูจากตรงนี้อันนี้มีเจ็ด มีแปด ใช่ไหม มีเจ็ดมีแปดบางคนบอกว่าตรงนี้ เป็นเจ็ดหรือเป็นสามแต่ผมมองว่าเออเป็นสามอะไรเงี้ยเนาะเพราะนั้นก็ recommend ชุดนี้ไปเลยละกันสาม สองนะครับมันออกสอง สามอาจจะออกสอง สาม สองกลับมาก็ได้อีกทีหนึ่งแล้วก็นี่เลย เนาะแล้วก็นี่ด้วย <laughs> เยอะไปปะ เออนะเอาแค่นี้พอละส่วน โอ้ยไม่รู้จะพูดไงวะ <laughs> เห็นแล้ว เห็นแล้วไม่มีทางออกอ่ะ ไม่เล่นก็ดีเนาะเล่นน้อยๆก็พอเนาะถ้าอั้นมาอย่างเงี้ยนะถ้าอั้นมาอย่างเงี้ยนะสองสามอยู่ตรงไหนก็อยู่ในนวางเนี่ยสองสามสองอยู่ตรงนี้ใช่ปะอ่ะสองเล็งมาหาตรงนี้เออ มีอะไรบ้างก็มีสามอยู่นะครับมีสามอยู่ เออเอาสามสองนี้แหละขอให้นั้นขอให้วิญญาณน้องเปีย ช่วยดลบันดาลให้ <laughs> สามสองออกอีกทีหนึ่งหรือไม่ก็เจ็ดสามสองหรอ สามสองเจ็ดสามก็สวยนะ แต่เจ็ดสามมันเจ็ดห้ามันออกไปแล้วอะ เจ็ดห้ามันออกไปแล้วอะ เราตัดสินใจแค่นี้พอแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยแล้วก็ ก็แปดเจ็ดหรอแปดเจ็ดมีใครมีใครให้มากกว่านี้ไหมอ่ะแปดเจ็ดด้วยอ่ะเอาเอาแค่นี้อ่ะแค่นี้พอละนะแค่นี้พอละนะไม่เอาเยอะกว่านี้ละนะจะผิดก็ผิดช่างมันนะครับก็ถ้าไม่เล่นได้ก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าเล่นอันมาขนาดนี้ เราเสียเปรียบนะครับสวัสดีครับ